สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ เราอยู่กันกับเกมมือถือ Code Geass Lost Stories นะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะไปลง Challenge นะครับ Challenge สองขีดเก้านะครับ อ่ะก็สำหรับสัปดาห์นี้นะ
ここでは様々な クエストに挑戦できる。
Challenge Quest ที่สองนะครับก็ให้เราเล่นนะตั้งแต่วันที่
己の限界を超え、
สิบสาม นะครับ
勝利をつかめ。
จนถึงวันที่ สิบเก้า นะครับ ตอนนี้ Challenge Quest ที่สองเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด เก้า tier นะครับ tier ที่ เก้า เพิ่งปลดล็อกมาวันนี้นะ สำหรับ Challenge ที่สองนะครับ ก็กดถือว่าง่ายสุดแล้วนะครับ เพราะว่า no limit deployment point นะครับ ก็คือค่า cost ไม่มี limit วางเท่าไหร่ก็ได้นะครับ วางไปเลยไม่ต้องรอค่า cost นั่นเองนะครับ ค่า cost infinity ว่าอย่างนั้นแหละนะ ก็สำหรับด่านนี้พลัง สองหมื่นสามพันห้าร้อย นะครับ ศัตรูจะมีทั้งหมด หกสิบเก้า เครื่องนะ มีเครื่องบินด้วยนะ โดยที่เครื่องบินมันจะออกมาค่อนข้างเยอะนะครับ ก็แนะนำว่าคือศัตรูเนี่ยมันจะมา สาม เส้นทางนะครับ ตรงกลางข้างล่างข้างบนนะครับ ก็แนะนำว่า ใช้ตัวที่แบบยิงเครื่องบินแรง สอง ตัวนะครับ ตัวหนึ่งเป็นวิเลต้าอีกตัวหนึ่งเป็น คิว เอล นะครับ หรือใครไม่มี สอง ตัวนี้ที่ปั้นไว้ อาจจะมีตัวลูรุตนะลูรุตในชุดกาแฟ แต่ว่าตัวนั้นหาใช้ยากนิดนึง แล้วก็พวกตัวยิงอื่นๆ จริงก็พอได้นะครับ ถ้าเกิดไม่พอจริงก็หาตัวมาซ้อนนะครับ เพราะว่าเครื่องบินช่วงแรกจะออกมาเยอะมากเลยนะ แล้วก็จะมีศัตรูพื้นราบออกมาต่อด้วยนะครับ อันนี้ผมเล่นจบไปแล้ว เดี๋ยวจะเล่นให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ด่านนี้ใช้ stamina cost เก้านะ ศัตรู หกสิบเก้า นะครับ คือเราต้องฆ่าให้หมดนะ
ここでは
ห้ามหลุดแม้แต่ตัวเดียวนะครับไม่งั้นเราจะไม่ได้ S นะครับ
様々なクエストに挑戦できる。己の限界を超え。
อ่ะ ก็สำหรับทีมนะครับ ไม่ต้องใส่ตัวคอร์สลงมาเลย ว่าง่ายๆ เอาตัวยิงลงมาล้วนๆนะครับ อยู่ที่ว่าเราอยากเอาตัวไหนลงนะครับ อย่างตัวนี้อ่ะผมไม่เอาซูซาคุกันแน่ แต่ผมมีตัวปืนอื่นอีกไหมเนี่ย <laughs> ตัวปืนผมมีน้อยนะ เอาไม่เป็นไรซูซาคุก็ยิงได้ ใช้ได้อยู่ อ่ะ เราก็จะจัดลงไปนะครับ คือมีตัวยิงสองตัวหลักนะครับ อย่างวิเลต้ากับ คิว เอล นะครับ อ่ะเป็นตัวยิงสองตัวนะ ที่ยิงเครื่องบินได้แรงนะครับ หรือใครจะจัดตัวยิงเครื่องบินตัวอื่นมาอีกก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวแท้งนะสามตัวนะครับ เพราะว่าต้องบล็อกสามเส้นทางนะครับศัตรูค่อนข้างเยอะนะ แนะนำว่าแคเรนนะครับ แคเรนที่ขับกูเรน Mark ทู ก็โอเค หรือตัวอื่นก็ได้นะ แต่คุณกูเรน Mark ทู นะครับ มันจะ ulti ได้ค่อนข้างแรง แล้วศัตรูมันจะตายเยอะนะครับ ส่วนอีกเลนหนึ่งให้ใช้ซูซาคุสามดาวนะครับ หรือตัวที่ บล็อกดีๆนะ ของผมใช้โทโดแล้ว มันเอาไม่อยู่เหมือนกันนะครับ คือจำนวนมันเยอะมันก็เลยหลุดมานะครับ แต่ว่าถ้าใช้เป็นซูซาคุเนี่ยเอาอยู่เพราะว่ามันบล็อกได้หก หกตัวนะครับ ส่วนเซนบะนะครับ โซเกสุไปเลนล่างเลยนะครับ ตัวฮิลสองตัวนะครับ ก็แนะนำว่าจริงเอาตัวไหนก็ได้นะ ใช้ได้หมดนะครับ จะใช้เป็นเชอรี่หรือว่ามิลลี่ก็ได้หรือจะใช้ยูเฟเมียก็ได้แหละเออนะครับแล้วก็ติดตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะมิลลี่นะครับมิลลี่เนี่ยจะเป็นมิลลี่ชุดกาแฟนะครับตัวนี้สามารถเร่ง speed การตีได้ นะครับ สิบเจ็ดจุดห้า วินะแต่ว่าเร่งได้ตัวเดียวนะเพราะฉะนั้นเอาขับ หุ่นอะไรก็ได้นะที่แบบ buff แค่ช่องเดียวอยู่แล้วนะครับ มันจะได้จำกัดได้ว่า buff ตัวนี้นะโอเคเดี๋ยวเราไปลงด่านให้ดูเลยแล้วกันนะครับ สำหรับวิเลต้านะครับผมให้ขับคุณบูไรเซโร่นะส่วน คิว เอล ผมให้ขับ ตัว แลนเซลอตแวริสนะครับแล้วก็ เอาตัวมิลลี่ buff นะจะได้ยิงได้เร็วขึ้นเพราะว่าเครื่องบินช่วงต้นจะมาค่อนข้างเยอะนะครับ
どうしてこんなことに。
ถือว่าเยอะเลยแหละอ่ารีบวางเลย
もう。
วิเลต้าลงไปก่อน
このビレッタがお相手。
ตามด้วยคิว
まずいぞ。
เอล นะครับ
奴らが迫っている。
私に任せろ。
อ่าแล้วก็เลนกลางนี่เราให้แคเรนอยู่เลนบนเป็นซูซาคุแทงนะครับ
何をや。これが純血派の力だ。
เสร็จปุ๊บซูซาคุสี่ดาวเราเอามาซ้อนไว้นะ ลืม buff มิลลี่ให้
自分に行かせてください。
มิลลี่ buff ให้
どんどん行くわよ。
คิว เอล นะครับ
ごめん。
อ่าส่งตัวแท้งมาอีกตัวหนึ่งปิดทางไว้
ご命令。
แล้วก็เอาฮิวลงตัวหนึ่ง
これが純血派の力だ。
เดี๋ยวเอาดีไว้ข้างบนดีกว่าอ่าแบบนี้นะ
ここは任せて。
ที่เหลือก็คอย ulti ศัตรูที่หลุดมานะครับเครื่องบินมันจะมาแบบเยอะนะ
これが純血派の力だ。
อ่า ulti เก็บไป
僕にもある。
โอ้จริงๆไม่ต้องก็ได้เนี่ยเสียดายเลย
面白い戦い方を。
このビレッタを見くびるな。
大したもんね。
これが純血派の力だ。
อ่าเครื่องบินหมดแล้วนะครับ พอเครื่องบินชุดแรกหมดเนี่ยก็
頑張ろう。
สามารถเอาซูซาคุออกได้นะครับ
うん。
อ่าแล้วเราก็จะส่งตัวฮิวลงมา
ここは一旦下がります。
私に任せなさ
แทน ทีนี้ก็จะต้องสู้กับเว็บที่สองที่เป็นศัตรูพื้นราบนะครับ
い。行くよ。次よ。
อ่ามากันแล้ว
純血、これが同じ。
มันก็จะมากันเยอะนิดนึงนะก็คอยอันติแค่นั้นเองนะครับ
ここは私に任せて。
残念だがこの時点で貴様の負けだ。
そうだ、着実に攻めていけ。
อ่ะก็พยายามอย่าปล่อยศัตรูไว้เยอะนะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันหลุด อันติได้ก็รีบอันติไปนะ
大したもんね。
守るものが
僕にもある。
私も負けないから。
間に合ったようだな。
どんどん。
これが純血派の力だ。
อ่าคาเรนจะเจอหนักนิดนึงนะตรงกลางแต่ว่าก็เอาอยู่นะครับ
立ち止まってる時間なんてない。
เก็บก่อน
よくやった。そのまま頼む。守るものが
แล้วก็ซูซาคุนะ
僕にもある。
หวดไปอีกสองซูซาคุสามดาวนะครับ
私も負けないから。
これが純血派の力だ。
อ่าทีนี้ก็จะหมดไปอีกเวฟหนึ่งนะแล้วก็เข้าสู่เวฟสุดท้ายนะครับคราวนี้ก็จะมี พวกตัวพื้นราบปนมากับเครื่องบินนะครับ เราจะมีตัวยิงติดไว้อีกตัวหนึ่งนะเผื่อมันจะหลุดนะครับก็จะได้ถอนตัวฮิวออกแค่นั้นเอง
どんどん行くわよ。
ブリタニアのこのビレッタを見くびるな。
私も負けないから。
これが純血派の
私の攻撃。
เริ่มมากันเยอะแล้ว ตรงนี้เดี๋ยวผมเอามิลลี่ลงมา buff นี่นิดนึงนะ
のことお願い。
แล้วก็คิว
どんどん
เอล อันติก่อน
実力の差を教えてやる。
เนี่ยมันจะเยอะใน wave สุดท้ายนะครับ
これが純血派の
大したもんね。
อ่าแล้วก็
力だ。
あとのことお願い。
เราเอาตัวนี้ลงนะครับ
最も愚かな敵。
ลูรุตมา
僕にやらせてください。
ช่วยช็อตนะครับ
ここは私に任せて。
残念だがこの時点で貴様の負けだ。
แล้วก็อันติเก็บไป
ありがとう。
これが純間に合ったようだな。実力の差を教えてやる。
อันติเก็บไปรัวๆ
面白い戦い方をする。
よくやった。
อ่ะแค่นี้เองนะครับก็ผ่านหมดแล้วนะครับหกสิบเก้าเครื่อง
圧倒的な勝利。これで純血派も重要視されるだろう。
อ่าเราก็จะเคลียร์ได้ทั้งหมดหกสิบเก้าแล้วก็จะได้ S rank นะครับแล้วก็จะได้เพชรสองร้อยนะสำหรับการเคลียร์ครั้งแรกนะครับ โอเคอันนี้ก็จะเป็นแนวทางการผ่านด่าน Challenge นะครับ Tier เก้าของ Challenge สองนั่นเองนะครับ
完璧な働きだな。これで全ての条件はクリアされた。
สำหรับทีมที่ลงเมื่อกี้ไอตอนลูรุตนะครับจริงๆไม่จำเป็นต้องเป็นมอเดตก็ได้นะตัวอะไรก็ได้นะแต่ของผมเนี่ยอยากเอาตัวนี้นะเพราะว่ามันเวลามันลงมาช็อตแล้วมันวงใหญ่ดีแค่นั้นเองนะครับ นั่นแหละนะแต่ว่าตัวเครื่องบินเนี่ยตัวที่ยิงเครื่องบินหลักๆอย่างวิเลต้ากับ คิว เอล แนะนำว่าถ้าเป็นบูไลเซโร่ทั้งสองตัวก็ได้นะแต่ คิว เอล จะต้อง ต้องเน้นเรื่องโจมตีนิดนึงนะหุ่นมันอาจจะต้องอัพเต็มนะครับแต่ถ้าเป็นไลเซลอตเนี่ยมันจะยิงช้าก็ต้องอัพ speed ให้มานิดนึงนะครับแค่นั้นแหละ ก็น่าจะผ่านนะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับ
トレーラーの外が騒がしい。
เราจบเท่านี้ละกันนะ
何？
หากใครที่ชอบนะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่องผมไว้นะครับ
大したものだな。
แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้าครับผม
さすがはルルーシュの契約
วันนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
というところか。